สักริลัด
สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายทุกท่านที่ติดตาม รับฟังรายการคุยกันวันละนิดนะคะ อันนี้เจอกันตรงกับวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้ก็เอ่อ ใกล้แล้วนะคะ ใกล้แล้ว ใกล้ที่จะเข้าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วนะคะ ใกล้แล้วจริงๆนะคะ วันนี้ นะคะ เรามานำข้อคิดส สตินะคะ นำข้อคิดสติเตือนใจ นะคะ นำข้อคิด อ่าสะกิดใจมาฝาก ให้กับ คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะสำหรับ เพื่อนๆกัลยาณมิตรและ เพื่อนๆผู้พิการทุกทุกคนเลยนะคะ <coughs> นะคะ แล้วก็ วันนี้อย่างที่บอกไปนะคะ ตามที่ได้พูดไว้ก็คือ เราจะ จับสองเคสด้วยกันนะคะ เคสแรก นะคะ ก็จะเป็นช่วงในช่วงของเช้า เช้าวันนี้แหละนะคะ แล้วก็ เคสหลังๆก็ อาจจะเป็นช่วงบ่ายหรือช่วงเย็นก็ได้ นะคะ เอาละค่ะ วันนี้เดี๋ยวเรา ไปฟังข้อคิด เตือนใจกันก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกันในช่วงที่ สองของรายการจ้า
ยกเลิกปุ่มจุดสำเร็จและ
กัลยาณมิตรทั้งหลาย ปุถุชนก็คือพุทธะ กิเลสก็คือโพธิ ห้วงคิดก่อนหน้าลุ่มหลง คือ ปุถุชน ห้วงคิดต่อมารู้แจ้ง คือ พุทธะ ห้วงคิดก่อนหน้า ยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ ก็เป็นกิเลส ห้วงคิดต่อมาพ้นจากความยึดมั่น ถือมั่นในอารมณ์ทั้งหลาย ก็คือโพธิ อารมณ์ หมายถึงสิ่งที่ถูกรู้ สิ่งที่ถูกรับรู้ผ่านอายตนะทั้งหลาย
ค่ะ กลับมาแล้วนะคะสำหรับ
สักริลัด
อ่า ช่วงรายการคุยกันวันละนิดนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ อ่ะกับไผ่ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับอ่า ข้อคิดดีๆที่นำมาฝากกันนะคะ เดิม อย่างให้คนจะเดิมใจ กัลยาณมิตรทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะ ก็ ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็อยากจะบอกว่าช่วงนี้ก็ยังหนาวเหมือนเดิมนะ บ้านใครหนาวกันบ้าง นะคะ แต่บ้านดิฉันเนี่ยโคตรหนาวเย็นเลยนะคะ อากาศหนาวเย็นมากนะคะ ในอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์น่ะหนาวมากนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะ แต่มัน อ่า ประมาณว่าอากาศจะพอดีพอดีอะนะคะ นะมือดิฉันก็เย็น <laughs> โอเคค่ะ วันนี้เธอพากันแค่นี้กันนะคะ ได้เจอกันในเคิร์ฟที่สองสำหรับในช่วงบ่ายหรือช่วงเย็นค่อยว่ากันอีกทีนะคะ เอาละค่ะ ไปกันละ บ๊ายบาย
ห้านาฬิกาห้าสิบสี่นาทีสำเร็จแล้วปุ่มฝากเสียงบันทึกบันทึกสำเร็จแล้ว